คุณกรณ์เองก็เป็น ด้านเศรษฐศาสตร์มานะครับ
เออมองภาพใหญ่
มองภาพใหญ่ประเทศไทยตอนนี้เป็นยังไงครับ เห็นหลายท่านหลายเฮาส์หลายโบรกบอกว่า โอเค ไอตัว จี ดี พี ไทย สี่ ห้า หกเปอร์เซ็นต์ ที่เคยมีอยู่เมื่อก่อนหน้านี้อาจจะเป็นไปได้
จะไม่มีอีกแล้ว
ชักไม่ดีเอออาจจะกลายเป็นประเทศที่ชะลอ
เออ
จี ดี พี อาจจะเห็นแค่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ แล้วไม่ก็อะไรนะเขาเรียกติดกับดักรายได้ขนาดปานกลางอะไรอย่างนี้เนี่ยเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าแล้วมองยังไงบ้างครับ
อืมครับ
ติดกับดักอยู่แน่นอนครับตอนนี้
ครับ
คำถามคือเราเราจะหลุดหลุดพ้นตรงนี้ไปยังไงเท่านั้นเองนะ
อืม
อืม
คือ ถ้าเรามองย้อนกลับไป สามสิบ ปีที่ผ่านมาคือผมต้องถือว่าโชคดี เข้ามา ในวงการนี้เนี่ยก็ในช่วงอย่างที่ว่าครับที่ที่เศรษฐกิจกำลังเปลี่ยนไปในทางบวก
บูม ครับ
พอดีนะครับแล้วก็เกือบจะเรียกว่าสามสิบปีต่อเนื่องเลยเนี่ยเป็นช่วงที่ เรามีอัตราการพัฒนาที่เร็วกว่าคนอื่นเขาเกือบเกือบ
อืม
เกือบทั้งโลกนะฮะอัตราเฉลี่ย
ครับ
จี ดี พี เราตลอดสามสิบปีจนถึงประมาณปี สี่สิบ เนี่ยนะครับ ช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ยเรามีอัตราขยายตัวที่ที่เร็วกว่าเฉลี่ยของโลกก็ประมาณปีละ สองเปอร์เซ็นต์ ทุกปี
อืม
นะฮะ
อืม
เพราะอะไรก็เพราะมีการลงทุนในภาคอุตสาหกรรม มีการลงทุนจากต่างประเทศโดยเฉพาะจากญี่ปุ่นเข้ามาเยอะถ้ามองย้อนกลับไปเลยเนี่ยสามสิบกว่าปีที่แล้วก็คือช่วงที่เราค้นพบก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทย
ครับ
อืม
นะครับก็ทำให้ ต้นทุนพลังงานเราต่ำ ทำให้เรามีมีอุตสาหกรรมปิโตรเคมนะครับแล้วก็หลายๆอย่างที่ตามมาอุตสาหกรรมยานยนต์
บิโต ครับ
นะเพราะนั้นปัจจัยเหล่านั้นเนี่ยรวมถึงค่าแรงที่ยังไม่สูงมากนัก ที่ดินเหลือเฟือที่จะทำนิคมอุตสาหกรรมนะครับ ไม่ได้มี ข้อจำกัดเหมือนกับในยุคปัจจุบันนะก็เลยทำให้เราเราเติบโตได้เร็วกว่าคนอื่นพอมาถึงวันนี้เนี่ยแต่ละเงื่อนไขนั้นมันหมดไปหมดแล้ว
เติบโตได้ดี
เออพลังงานก็ไม่ต่ำใช่ไหมครับ
ถูกใช้ไปหมดแล้ว
พลังงานก็จะหมดนะครับ
อืม
ที่ดินก็แพง
ที่ดินแพงค่าแรงแพงนะครับ
ครับ
อืม
นักลงทุนต่างประเทศเขาก็เลยหันไปลงทุน ที่อื่นอย่างเช่นที่เวียดนามหรือ
ครับ
อืม
ในอนาคตที่พม่านะเพราะนั้นเราจะโตจากจุดนี้ไปเนี่ยเหมือนกับว่าเราต้องมียุทธศาสตร์ใหม่
ครับ
นะซึ่งวันนี้มันยังไม่ชัดว่ายุทธศาสตร์นั้นคืออะไรนะฮะ
อืม
แถมถ้าเรามองในแง่ของการปรับเปลี่ยนในในโครงสร้างสังคมเราเนี่ยเราก็จะเห็นว่า ไม่ใช่ค่าแรงเราเราสูงอย่างเดียวแต่แรงงานเราเริ่มเริ่มหายไปด้วยนะครับ
อืม
คือเราเข้าสู่การเป็นสังคมสูงอายุอย่างที่เขาว่ากันนะฮะ
Aging Society นะฮะ
ซึ่งความหมายมันมีมันมีต่อเศรษฐกิจอย่างมากนะครับคือคือณปัจจุบันเนี่ย ตามสถิติคือมีสี่คนในวัยทำงานเทียบกับ หนึ่งผู้ผู้ ผู้สูงอายุ
ครับ
นะครับที่อยู่ในวัยเกษียณ ภายในยี่สิบห้าปีเนี่ยสัดส่วนจากสี่ต่อหนึ่งเนี่ยจะเหลือแค่สองต่อหนึ่ง นะซึ่งไม่เคยมีการปรับเปลี่ยนอย่างรวดเร็วมากขนาดนี้มาก่อนนะครับ
อืม ครับ
ในไม่ว่าในประเทศไหนก็แล้วแต่เลยก็ว่าได้นะครับ ที่ไม่มีสงคราม
ครับ
คำถามก็คือใน ยี่สิบห้า ปีข้างหน้าเนี่ย สองต่อหนึ่ง สองคนที่อยู่ในวัยทำงานเนี่ยเขาจะดูแลผู้สูงอายุในประเทศเรายังไง
อืม
และโดยเฉพาะนะครับเมื่อคำนึงถึงข้อเท็จจริงว่า คนไทย สามสิบ กว่าล้านคนที่อยู่ในวัยทำงานณปัจจุบันเนี่ย แทบจะมีเพียงแค่ประมาณหนึ่งในสามประมาณหนึ่งในสี่ ที่มีหลักประกันชีวิตมีบำเหน็จบำนาญนั้นที่เหลือเนี่ย
อืม
ต้องรอพึ่งพาลูกหลานรอพึ่งพารัฐในอนาคตทั้งสิ้นนะ ซึ่งมันหมายถึงภาระมหาศาลทางงบประมาณ ก็เลย น่าเป็นห่วงครับว่า ว่าเราเราจะทำยังไงแล้วเราจะเราจะเราจะเอาอะไรมาแข่งกับเขาอะนะครับ
ก็ต้อง ต้องช่วยกันปั๊มอะฮะ
ผลิตลูก
มันมันก็เลยคือคือจริงๆมันก็เลยเป็นคำตอบนะครับว่า
ครับ
อืม
ว่าเมื่อเมื่อเราฟังอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่าพวกเราทุกคนก็พอคิดได้นะครับว่าเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ย
อืม
ประเทศเราจะต้องทำอะไรบ้าง
อืม
ครับ
นะ คือมันถึงเป็นสาเหตุที่เราต้องพูดถึงเรื่องที่พูดกันจนจนเบื่อที่จะฟังครับ ว่าเราต้องทุ่มเทในการพัฒนาระบบการศึกษา
อืม
เราต้องลงทุนในใน ระบบโครงสร้างสาธารณูปโภคต่างๆนะครับเพื่อทำให้ประเทศเรา ต้นทุน ของเรา
ต่ำลง
ต่ำลงแล้วก็ขีดความสามารถในการแข่งขันเราเราสูงขึ้น คือเราต้องเราต้องสร้างในเรื่องสำคัญสำคัญเหล่านี้นะครับไม่งั้นไม่มีโอกาส
ครับ
แล้ว
อืม
ทำแค่นั้นก็ยังถือว่าเพื่อให้โอกาสนะครับยังไม่ได้เป็นตัวการันตี ว่าเราจะแข่งกับเขาได้หรือไม่
ครับ
อืมโอ้โหฟังดูแล้วทุกอย่างผันผวนมาก
อืม
ต้องกลับมาที่ตัวตัวเราแล้วต้องถามว่าคุณกรณ์ตอนนี้ลงทุนยังไงบ้างส่วนตัว
ผมก็ยัง
ยังอยู่ในตลาดหุ้นอยู่ไหม
อยู่อยู่เต็มที่เลยครับ
เต็ม
อ๋
คือ
ที่เลย โอ้โห ฟังแล้วใจชื้นใจชื้น
อ
คือ
แถวแถวพันหกมีต้นทุนตรงนั้นอยู่ด้วยไหมฮะ
ข้อข้อดีส่วนหนึ่งนะครับถ้ามองย้อนไปหลายปีแล้วเนี่ย
ครับ
ตลาดหุ้นไทยเราเนี่ยก็คือ ภาคเอกชนแล้วก็บริษัทที่จดทะเบียนเนี่ยมีผลประกอบการดีกว่าประเทศนะครับ
อืม
อืม
ค่อนข้างมากด้วยอย่างต่อเนื่องเพราะพูดง่ายๆสุดท้ายหุ้นจะขึ้นหรือไม่เนี่ย
ครับ
คำถามจริงๆก็คืออยู่ที่บริษัทที่จดทะเบียนอยู่มันจะกำไรหรือไม่ นะครับ
อืม
บริษัทจะกำไรได้ส่วนใหญ่เนี่ยเศรษฐกิจต้องดีแต่เศรษฐกิจไม่ค่อยดีบริษัทกำไรดีก็ยังมี
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นนั่นก็คือสาเหตุที่ตลาดหุ้นเรามันก็ไปได้นะช่วงที่ผมเดือดร้อนที่สุดก็คือช่วงที่เป็นรัฐมนตรีนะ
อืม
อืม
ครับเพราะว่าช่วงนั้นไม่ได้ถือหุ้นเลย
อ๋อต้องขายหุ้นออกไป
อ๋อเทรดหุ้นไม่ได้อืม
แล้วก็ ตอนที่เข้ามาดัชนีมันประมาณสามร้อยกว่า
โอ้โห
นะฮะคือคือมันหลังจากวิกฤตไอ้แฮมเบอร์เกอร์พอดีนะครับตอน
อืม อ่าซับไพ
ครับ
ที่เข้ามาปลายปีห้าหนึ่ง
รม์ ครับ
แล้วก็ตอนออกเนี่ยพันสองดัชนี
โอ้โห
โอ้โหแบบ เศร้าใจเลยนะ
ก็ไม่เป็นไรฮะให้นักลงทุนได้รวย
แล้วผมกลับ ผมใช่ผมกลับมาซื้อหุ้นครั้งแรกก็คือวันที่รู้แน่ว่าแพ้เลือกตั้งนะครับคือเราเลือกตั้งวันอาทิตย์ใช่ไหมครับ
ครับ
วันจันทร์ผมซื้อเลยนะ
อืม
แล้วก็
โอ้โห
คือยังไงกูไม่ได้ต้องนั่นละเล่นเลย
ครับรู้สึกแบบโอเคไม่ได้เป็น
โอ้แสดงว่าคันไม้คันมือ
รัฐบาลก็ขอกลับมาเป็นนักลงทุน
อืม
นะครับ
แสดงว่าคันไม้คันมืออยู่หลายปี
ก็ ได้อย่างเสียอย่างนะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยต้องยอมรับว่ามีหนึ่งนโยบายของทางพรรคเพื่อไทยที่ผมมั่นใจว่าจะทำให้หุ้นมันน่าจะดีขึ้น
อืม
นะครับก็คือเขา มีนโยบายที่จะลดภาษีนิติบุคคลนะครับอันนี้มันคือคืน
อ๋อ
อืม
กำไรให้กับนักลงทุนโดยตรงนะครับจากสามสิบลงมาเหลือยี่สิบสามแล้วก็ลงมาเหลือยี่สิบ
แน่นอนเลยอ่า อ่า
ครับ
อืม
นะฮะก็เลยคิดว่าเอาละวะก็
ซัดซะหน่อย
กลับเข้าไปถือหุ้นแล้วก็ถือมาโดยตลอดนะครับถือมาโดยตลอด
อืม
อืม
โดยที่ ผมไม่ได้เล่นเองแล้วนะครับก็ ให้กับพี่ชายที่เขาบริหารกองทุนอยู่ ให้เขาดูแลเงินทุนของของผม